ดี ไอ วาย by ป๊าหนึ่ง วันนี้เราก็มา ดี ไอ วาย ซ่อมถังชักโครกที่มันรั่วนะ ถังชักโครกบ้านผมก็เก่ามากแล้วเนี่ย ลองหมุนออกมาดู สภาพข้างในเป็นไงบ้างก็ไม่รู้ ก็บ้านหลังนี้สิบแปดปีอะไม่เคยทำอะไรกับมันเลย โอ้โห เห็นไหมน้ำมันลดลงไปเยอะเลยอะ รั่วแน่ๆ ชัวร์ อ่ะ ไป เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์กัน อุปกรณ์ก็มีเนี่ย ไอตัวเนี้ยเขาเรียกว่าตัวลูกลอย ลูกลอยของมันนะ มันมาทั้งชุดเลย ผมซื้อเปลี่ยนทั้งหมดเลยล่ะ แล้วก็จะเป็นตัวที่ตัวนี้จะเป็นตัวปล่อยน้ำลงไปในชักโครก นะ ตัวนี้จะเป็นตัวปล่อยน้ำลงไปในชักโครก แล้วก็ตัวปุ่มกด ตัวปุ่มกด แล้วก็จะมีตัวล็อกระหว่างถังกับตัวฐานชักโครก อ่ะไป เรามาดูกันต่อ เดี๋ยวเนี่ยมันจะมีตัวล็อกอะ เราก็ค่อยๆปลดออกมานะ มันมีทั้งซ้ายทั้งขวา แต่ด้านซ้ายเนี่ยมันติดอยู่ แต่ก่อนอื่นเนี่ยผมใส่วาล์วบล็อกไว้ก่อนเลยดีกว่า ตัวนี้เขาเรียกว่าวาล์วผัวเมีย คือเป็นตัวเกลียวตัวผู้ข้างตัวเมียข้างนะ พอใส่วาล์วเข้าไปแล้วเนี่ย ผมก็เปิดปั๊มน้ำใช้ได้แล้ว บล็อกไว้ก่อน คราวนี้เรามาถอดไอ้ตัวเติมน้ำเข้าถังกัน มันก็มีตัวล็อกเป็นเกลียวอยู่ข้างล่าง ตัวเมีย ก็ปลดมันมาหมุนๆมันออกมา เนี่ย เอาออกมาได้ละ เห็นไหม ดูสภาพดิ สิบแปดปี โอ้โห หากคราวนี้พื้นที่ว่างแล้ว เราก็ไขไอ้ตัวล็อก ตัวล็อกถังกับชักโครกออกมา มันมีทั้งซ้ายทั้งขวานะ ถอดออกมาให้หมดเลย ค่อยๆหมุนมันออกมา เสร็จแล้วก็ขยับ ตัวถังน้ำออกมา เราก็จะเห็นแล้ว เนี่ย ไอ้ตัวนี้แหละ มันจะมีซีลยางอยู่ ไอ้เนี่ยน่าจะรั่ว แน่ๆเลย เอาแกะซีลยางออกมา ก็แกะซีลยางออกมา แล้วก็หมุนมันออกมา หมุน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 มันออกมา พอเสร็จปุ๊บก็จะถอด ไอ้ตัวเนี้ยก็คือเป็นตัวเติมน้ำสำหรับ ลงไปในชักโครก อ่ะ ทำความสะอาดกันหน่อย จะได้ไม่มีคราบเคลือบอะไรไปขวางเขิงให้มันมีโอกาสรั่วซึมอีกนะ ไหนๆก็รื้อออกมาแล้ว ทำความสะอาดซะหน่อย ไอ้ตามร่องตามรู อ่ะ คราวนี้ไอ้ตัวนี้เป็นตัวที่ ปล่อยน้ำลงชักโครกตัวใหม่นะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าเราจะเอายังไงดี ใส่นี่ก่อนดีกว่า เดี๋ยวเรามาใส่ไอ้ตัวลูกลอยกันก่อน แต่ก่อนจะใส่ลูกลอยเนี่ย เราใส่สายเข้าไปก่อนเลย เพราะตอนนี้พื้นที่มันโล่งแล้ว ใส่สายไปกับวาล์วก่อน อ่ะ ไอ้ลูกลอยเนี่ย ไอ้ตัวปล่อยน้ำมาดันอยู่ข้างล่างอ่ะ ผมแนะนำให้ใส่สายเข้าไปเลยนะ เดี๋ยวไม่ใช่ประกอบเข้าไปแล้ว เอามือแหย่ลงไปไม่ได้อีก เพราะพื้นที่มันแคบอะนะ อ่ะ ก็ลองดูรูแล้วก็แหย่ทะลุออกไป อ่าพอทะลุออกมาแล้วก็ใส่น็อตของมันเป็นน็อตพลาสติก แต่ยังไม่ต้องหมุนแน่นมากนะ เดี๋ยวเราค่อยมาหมุนแน่นอีกที เพื่อจะได้ปรับระดับได้ ปรับทรงจัดเหลี่ยมจัดมุมอะไรของมันน่ะ ว่าจะเอาตรงไหนที่มันพอเราพื้นที่ว่างเดี๋ยวเพราะเราต้องไขตัวน็อตล็อกถังไง เดี๋ยวไม่มีพื้นที่แหย่มือลงไปอีก เอาไอตัวปล่อยน้ำลงชักโครกมาเหมือนกัน ใส่เข้าไป หมุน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 เข้าไป อย่าเพิ่งแน่นเหมือนกัน มันจะได้ปรับได้ว่าเราจะเอาเหลี่ยมไหนมุมไหนนะ อ่ะแล้วก็ลองวางดู ลองวางดู อ่ะลองปรับดู ว่าจะเอาเหลี่ยมไหนอะไรยังไง ถูกใจแล้วคิดว่าใช่แล้วก็หมุนให้แน่นเลย แล้วก็ใส่ยางตัวนี้เข้าไป ไอ้ยางตัวนี้เป็นพระเอกเลยล่ะ มันจะทำให้น้ำไม่รั่ว แต่มันหนาเห็นไหม ยางมันหนากว่าของเดิมที่ผมแกะไปเมื่อกี้เยอะเลยอ่ะ อ่ะ ก็ค่อยๆประคองใส่ขึ้นมา วางลงไป เนี่ย แต่จะเห็นได้ชัดเลยดูดิ พื้นที่มันลอยเลยเห็นไหมจากถังกับตัวฐานชักโครกลอย เพราะดูยางในความหนาต่างกันมากเลย ของเก่าบางนิดเดียว เอาคราวนี้เราก็มาใส่ตัวล็อกถัง ทั้งซ้ายทั้งขวานะ ใส่เข้าไปทั้งคู่เลย แต่เทคนิคนะ เทคนิคคืออย่าเพิ่งไปขันแน่นข้างใดข้างหนึ่งนะ ขันแค่แบบว่าพอน็อตมันเข้าไปแตะใต้ถังก่อน แล้วเราก็ขันทั้งสองข้างเลย ใส่เข้าไปทั้งสองข้าง เอาข้างมาใส่อ่ะ อ่ะพอใส่ข้างเข้าไปปุ๊บ ก็ค่อยๆขัน คราวนี้เอามือจับไว้หน่อยนะ เดี๋ยวมันจะไม่งั้นมันจะหมุนตาม จนมันถึงตูดตูดถังแล้วอ่ะ ค่อยปล่อยมือได้อ่ะ คราวนี้เราค่อยๆหมุนสองข้างไปพร้อมๆกัน คอยดูด้วยระยะห่างอย่าให้มันเอียงไปข้างใดข้างหนึ่งให้มัน balance กันนะนะ ก็ดูไป ค่อยๆขันหมุนไปหมุนไปหมุนไปจนคิดว่าแน่นน่ะนะ ใช้มือหมุนก็พอ ไม่ต้องใช้เครื่องมือหรอก เพราะยังไงยางมันนั่นอยู่แล้ว แล้วก็หมุนเพิ่มไป คราวนี้เราก็มาใส่ไอ้ตัวสายน้ำที่จะเข้าไอ้ตัวเติมน้ำเข้าถังอะนะ เรียบร้อย เปิดวาล์ว อ่า ลืมไปเอาไอ้สายยางที่เติมน้ำเนี่ย แหย่เข้าไปในรูนี้มันมีรูให้ใส่เห็นไหมเนี่ย แหย่เข้าไปเพื่อจะให้มันเติมน้ำลงไปในนั้น จะทำให้ตัวไอ้ลูกลอยของมันเนี่ย ไอ้ตัวเติมน้ำลงตัวเติมน้ำลงชักโครกเนี่ย มันจะได้ทำงาน แล้วเราก็ปรับระดับลูกลอยเอาอ่า เดี๋ยวลองดูว่าระดับน้ำได้ไหมนะ แต่คิดว่าได้แหละ ไม่น่าจะมีปัญหา เห็นไหมมันมีระดับของมันอยู่แล้วเอาคราบเก่าก็ได้ แสดงว่าระดับน้ำเก่าใช้ได้แล้ว ก็ไม่น่ามีอะไร น้ำมาแล้วอ่ะลองดูเปิดฝาดูได้มันมีน้ำไหลไหมถ้าน้ำไม่ไหลลงมาในชักโครกอ่ะ ก็แสดงว่าใช้งานได้เพราะก่อนหน้านี้มันไหลนะมันจะเห็นน้ำไหลลงมาในชักโครกเลย เอามา เตรียมประกอบ ไอตัว กดปุ่มกด มันก็มีเกลียวล็อกก็ดีนะมันจะได้ไม่ มันจะได้ไม่เคลื่อนไปเคลื่อนมาแน่นดี อ่ะใส่เข้าไป อ่ะก็เกลียวใส่เข้าไปหมุนไป หมุนไปหมุนไป อ่ะเราคิดว่าใช่แล้วก็ขันให้แน่นเลย แต่ก็ใช้มือหมุนก็พอไม่ต้องใช้เครื่องมือหรอกอ่ะเดี๋ยวเรามาวางกันดู ว่ามันเป็นไง อ่ะเดี๋ยวลองวางดู เฮ้ยทำไมไม่ลงวะ ไม่ลงว่ะ ทำไงดีวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเราลองดูดิ มันค้ำกันอยู่นี่หว่า เออ เดี๋ยวเรามาลองวัดกันดูก่อนว่าไอตัว ความลึกระหว่างไอตัว ตัวที่ปล่อยน้ำลงชักโครกอ่ะกับฝาเนี่ยมันแค่ไหนประมาณแปดเซนครึ่ง ส่วนไอตัวกดเนี่ยอีกสี่เซนครึ่ง เพราะฉะนั้นเท่ากับตัวก้านเนี่ยมันน่าจะอยู่ประมาณสักสี่เซนหรือห้าเซนไม่เกินนั่นนะเพราะมันมีเกลียว ห้าหกเซนก็ได้มันมีเกลียวให้เราไขได้ คือเบ็ดเสร็จโดยรวมแล้วพอขันสุดแล้วอันนี้ผมตัดมาแล้วไปตัดมาแล้ว ก็ประกอบกลับเข้าไป ก็ความยาวโดยรวมก็อยากให้มันสูงกว่าฝาแหละหมุนกลับเข้าไปก่อน หมุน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 เอา test test อ่ะโอเคกดได้ อะไรได้อ่ะเรามาวางวัดดูเฮ้ยน่าจะได้นะความสูงไม่เกินละ อ่ะใส่ฝา ลองวางดู อ้าวสนิทเว้ยเรียบร้อยทดลองประกอบเรียบร้อยทดลองกด เย้ ใช้ได้แล้วจ้าขอบคุณมากครับติดตามกันด้วยนะครับใน ดี ไอ วาย งานต่อไปนะครับสวัสดีครับ